สวัสดีค่ะ เอื้อยปอกแปกค่ะ
สวัสดีครับเอ๋ปอกแป๊กครับสวัสดีครับ
ค่ะ มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามตัวเลขเนาะค่ะ
ครับมาตุด
ติดตามตัวเลขกับเอื้อยปอกแปกค่ะ
ครับเพราะว่าเอ๋ปอกแป๊กนี่เพิ่นเป็นคนพิเศษเนาะครับเนาะ
เป็นคนมีเส้นค่ะท่านผู้ชม
ได้ข่าวว่า ครับได้ข่าวว่าเพิ่นบอกเลขถ้าได้บอกเลขนี่เขาจังๆครับแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยบอกเลขผู้ใดครับผมบอกยากอีดีครับ
ค่ะ
แต่คนโชคดีเท่านั้นจังสิได้ตัวเลขกับเอ๋ปอกแป๊กเนาะครับเนาะ
ค่ะ สาวหนิงกับบาวทองพูนเลยมาตามค่ะ
ครับ
มาตามไปฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะว่าสิได้ตัวใดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านในงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ในงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ บอกเลขเนี่ยค่ะ เลขสิออกตัวใดนอ
ตัวใดเนาะ
เก้า
ฮะ สอง
สอง สองอีหยัง
สองหยัง
หกเจ็ด
27
27
27 ครับ 27ครับ 27
27 ค่ะท่านผู้ชมให้มาแล้ว 27ค่ะ27 2โตเนาะค่ะ 27บาทองพูนขอ3โตเนี่ยค่ะ
ครับ สามตัวนี้ ตัวขึ้นอยู่กับ
3โตสิให้ตัวใดนอ 3โต
โศกเนาะครับเนาะ ถ้าสามตัวนี้
3โตให้ตัวใด 3 โตให้ตัวใดนอ
เนี่ยปอกแป๊กนี่สิตัวใดเนาะ หูบ่ สามตัวหูอยู่บ่
3โตให้ตัวใด
สามตัวนี้
บอกท่านผู้ชมเนี่ย
บ่หู
ล่างหนึ่งบน
ฮะ
ล่างหนึ่ง
310
เออ
310
310
กับ 27อ้าวท่านผู้ชมครับ310กับ27ครับสามตัวบนสองตัวล่างมาแล้วครับผม
เออ
ค่ะ
310กับ27ครับผม
3ตัว310มันบอกบ่าวท้องพูน
เมียน 310กับ27ครับผม310 27 ครับผม
2 ตัวนี่ 27เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็น แนวทางเนาะค่ะ
ครับแนวทาง
ของเอื่อยปอกแปกค่ะ ที่เป็น คนมีเส้นเนาะ
ครับเป็นคนพิเศษเป็นคนพิเศษครับผม
เป็นคนพิเศษค่ะท่านผู้ชม
ครับคนพิเศษ เพิ่นบ่ค่อยบอกเลขผู้ใดเนาะครับเนาะถามกะ เพิ่นจะบ่เว้านำเลยครับผมถ้าถามเรื่องเลขเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวต้องพูด กับสาวหนิง มีโอกาสครับผม ได้มาถามครับผมมาถามครับผมตัวเลขกับแบบแปลกๆเนาะครับเนาะเพิ่นกะ บอกครับผม
ค่ะ
ก็ให้ FC เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภกับ พี่ปอกแปกเนาะครับเนาะครับ ได้ข่าวว่าเอื้อยมาบอกเลขแม่นอยู่บ่ เอื้อยเพิ่นมาบอกเลขบ่
บ่
บอกตัวใดล่ะ
ตายไปแล้ว
เออเพิ่นตายไปแล้วเนาะเพิ่นบอกตัวใด
ฮู้
ตัวใด
เขามาหา
เออเพิ่นมาหาเพิ่นว่าจังไดบัด
เพิ่นมาหาเพิ่นได้มาบอกเลขบ
ฮู้ มาอยู่ว่า
บอกตัวใด
อกเมื่อวานนี่บอกว่าจังได
อือ สี่เจ็ด
47
47
อืม
ตัวเดียวเลย
เออ
ครับ
เพิ่นบอกว่า47บอก
เออ
ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าบอก
เออ
โอ้
47อันเอื้อยของ พี่ป๊อกแป๊กนี่เพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะครับเนาะเสียชีวิตไปดนแล้วครับผมแต่ว่า เพิ่นก็มาหาน้องเพิ่นครับผมเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นคนพิเศษเนาะครับเนาะเพิ่นอาจจะเห็นสิ่งที่ คนธรรมดา
คนอื่นบ่เห็นเนาะค่ะ
คนปกติ แนมบ่เห็นครับผมเพราะว่า พี่ป๊อกแป๊กนี่เพิ่นก็อาจจะมีเส้นสื่อสารกับพี่สาวได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนพิเศษครับผม
ค่ะ มาฮอดเพิ่นก็มาบอกเลยบ่
นี่ก็เป็นแนว ครับ ครับ
47เพิ่นว่าบอก
ครับก็ไปเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเป็นแนวทางให้กับ FC ครับผมถ้าชอบถ้ามักก็เอาไปลองพิจารณาลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าพี่ป๊อกแป๊กนี่ก็เพิ่นก็บ่เคยบอกเลขผู้ใดครับผมก็ยากเนาะครับที่จะได้ตัวเลขกับเพิ่นครับผมเพราะว่าการสื่อสารอาจจะมีปัญหาเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวตะพูนกับสาวหนิงมีความพยายามครับผมที่จะเอาแนวทางดีๆไปฝาก FC ทางบ้านครับผมครับ
ค่ะ ถ้าได้บอกนี่ก็ถือว่าแม่นเนาะค่ะ
ครับผมครับ
ส่วนมากค่ะที่ผ่านมาเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากนี่เพิ่นบ่บอกค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แต่นี่สาวนิ้งกับบ่าวทองพูนมาตามเพิ่นค่ะได้ยินแต่พ่อกับแม่เพิ่นว่า
ครับ
ถ้าบอกนี่ถือว่าเลขเข้าเพิ่นว่าค่ะ
ครับ ไอ้พ่อกับแม่เพิ่นบอกว่า ถ้าถามนำเป็นตัวเลขนำเพิ่นได้แม่นเพิ่นว่าถ้าลองถามเบิ่งเพิ่นว่านะครับเนาะบ่าวตะพูนก็ลองมาถามเบิ่งว่าจะได้ไปฝาก FC บ่ครับผมก็ได้เป็นตัวเลขมาฝากครับผม ครับผม
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเทื่อมีโชคมีลาภกับเพิ่นค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ ที่นำไปฝาก FC หรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับเอื่อยปอกแปกหรือว่าพี่ปอกแปกเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ปอกแปกหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปอกแปกครับผม ขอให้มีโชคมีลาภครับพี่ปอกแปกของเฮาครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขของพี่ปอกแปะค่ะ เพิ่นเป็นคนพิเศษค่ะท่านผู้ชม เป็นเด็กพิเศษ เป็นคนพิเศษเนาะค่ะ สาวหนิงมาตาม ตัวเลขกับเพิ่นเนาะค่ะหน่อยที่เพิ่นสิบอกค่ะ ถ้าเพิ่นบอกมากคือถือค่ะท่านผู้ชม อันนี้พ่อกับแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ ลองถามเอาเบิ้งเพิ่นว่าถามได้บ่เพิ่นว่า ถ้าถามเพิ่นให้คือได้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะสาวหนิงก็ได้ถามเนาะค่ะ เลขเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ถามว่าเลขสิออกตัวใดงวดวันที่1มีนาคม 2567 นี่ พี่ปอกแปะเพิ่นก็บอกเนาะค่ะ เลข3ตัวเพิ่นให้มา310 310เพิ่นว่าเป็นนี่เป็นเลขคนพิเศษบอกเนาะค่ะ ค่ะ2727เลข2ตัวเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เลขคนพิเศษบอกเพิ่นให้มา27ค่ะ ส่วน4747นี่เป็นเลขที่ผีเอื่อยบอกเนาะค่ะ อันนี้กับผีปอกแปะคือการเพิ่นบอกค่ะ ถามเพิ่นว่าได้ยินว่าผีเอื่อยมาหา ผีเอื่อยมาเว้ามาคุยนำเพิ่นบอกเลขตัวใด ถามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าผีเอื่อยเพิ่นนี่ บอกเลข47เพิ่นว่า เอื้อยเพิ่นนี่ตาย ผูกข้อตายค่ะท่านผู้ชม เป็นผีตายโหงเนาะค่ะ เพิ่นผูกข้อตาย แต่ว่าก็ยังวนเวียนอยู่กับบ้านเนาะค่ะบ่ทันได้ไปไสค่ะ ส่วนมากก็สิแวะเวียนมาหาน้องเนาะค่ะ ผู้ที่เป็น คนพิเศษนี่ล่ะค่ะ มาหาค่ะมาวนเวียนมาหาเว้าคุยกันเนาะค่ะ เพิ่นเว้าว่า ผีเอื่อยเพิ่นมาบอกเลขเนาะค่ะ47ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขของพี่ปอกแปะหรือว่า คนพิเศษเนาะค่ะที่เพิ่นมาเว้าสู่ฟังกับวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวนิ้งพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวนิ้งพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ